วันนี้ฟูจะพาไปวัดถ้ำเสือกาญจนบุรีนะคะ เพื่อไปสักการะหลวงพ่อชินประทานพรกัน การขึ้นไปไหว้หลวงพ่อชินประทานพรนะคะ สามารถเลือกจะนั่งรถรางในราคา 10 บาท หรือขึ้นบันไดตรงกลางที่มีพญานาค2องค์นะคะ ซึ่งบันไดนี้นะคะมีทั้งหมด 157 ขั้นค่ะ โดยมีความเชื่อว่าเส้นทางบันไดดังกล่าวเป็นเส้นทางเดินขึ้นสู่สวรรค์
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.
เมื่อขึ้นไปยังข้างบนแล้วเราก็จะเห็นพระเจดีย์เกศแก้วปราสาทสีอิฐนะคะ ซึ่งมีหลายชั้นทีเดียวค่ะ แต่ละชั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ จนถึงชั้นบนสุดที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากอินเดีย
Eyes. Show off your fantasy reality. Whoa.
หลวงพ่อชินประทานพร มีความสูง 9 วา 9 นิ้ว ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life.
หลังจากนั้นนะคะ ฟูก็เดินมาพระอุโบสถอัฐมุข ซึ่งจะมีมุขถึง 8 ด้าน เปรียบเสมือนการเผยแพร่พุทธศาสนาทั้ง 8 ทิศ
Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
บริเวณรอบๆนี้นะคะ จะบริเวณสำหรับนั่งพักผ่อนชมวิวรอบๆวัดค่ะ ซึ่งสามารถเห็นวิวเมืองกาญและแม่น้ำแม่กลองได้รอบทิศ รวมถึงทุ่งนาที่เขียวขจีสวยงามมากเลยค่ะ
I can see it now, see it now.
หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถเดินลงเพื่อไปกราบหลวงพ่อชื่นนะคะ ในถ้ำได้เลยนะคะ
See now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people.
อิ่มบุญกันแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้ฟูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ